เห็นบ่
อืม
นี่ดอกมันสิเราขยับได้
ได้หูข่าวว่าเห็ดออกครับมาหาเอาเห็ดขมเห็ดยูคาตะกี้เตะทิ่มแล้ว
นี่
มันกินบ่ได้มันขมว่าซั่น
ดอกซ้ำนี่แหละ
เป็น เห็ดดอกจุ่มตะปูตะปิอยู่
มันมีอยู่มันได้ใหญ่ มันใหญ่ขึ้นน้อย คอยว่าข้างล่างมันก็น่าจะมี
ไปที่ตกสา ทีมงานให้ข่าวว่าเห็ด เห็ดขมออกนี่เฮ้
ไป
นี่ดินี่
เก็บมาติล่ะ
เก็บที่ในถ่ายอยู่เนาะ
ใช่ละ
อันนี้ตัวนานั่นใบเขียวๆนั่น
ใช่ปะโอ้นี่ด
เออิ
เออมันมีจังซี่ละเฒ่า
เห็ดขมออกเขาเห็ดยูคาเขาเอิ้นคนอื่นเห็ดขมเขาเอิ้นเห็ดยูคาพี่ดิพี่ นี่
ดับแนวเบิดละบาดข่อยข่อยมาแล้ว เดี๋ยวข่อย
บ่เด็ดขาหรอกเด็ดขาน้ำทีไหมน้ำมันนี่
มาเด็ดแล้วเด้นี่
เดี๋ยวมันเกิดอีกเนี่ยนั่นก็ได้กินอีกเนาะ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
โอ้หลายคักครับ เก็บเอา
แต่มันสิขึ้นน้ำเลาะทาง
เห็ดอย่างอื่นมากินกันกินแต่เห็ดขมครับเนาะมันมักหลาย
อืม
โอ้ เห็ดแดงเขากินบ่กิน
หาอีหยังวันนี้นะนี่นี่หาเฮ็ดอีหยังเขานี่
เห็ดนี่แล้วเห็ดเราเด็ดทีมนี่มั้ง
เที่ยเลย โอ้ยอ่า
ได้เหลือหมู่นึงครับนี่ มันสิมาเกิดอยู่กับเงาเงาเด้อ
โอ้ย
คนละโอ้เป็นอุปว่าเป็นเห็ดไอ้นางฟ้าบ้านี่ เกิดเป็นจุ่มเป็นเงาอยู่นี่เออที่มันซั่นน่ะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะ มันมันได้เปิดเกิดแล้วก็เอาเอามาเอามัน
ก็ที่มันซั่นน่ะ กระโปกไว้ที่เพื่อมันเกิดอีก ครับ เอาเคลียร์หาเอา หลายคักคนน่ะเป็นปลาอยู่ ไปตาดีได้ก็ได้ครับไปตาลายก็บ่ได้ครับ นี่
แม่นอยู่เด้
เอาเคลียร์โอ้คนน่ะเฮ้ย
เนี่ยอิหยัง
เป็นดอกสมหัวไม่ขีดนี่เต็มหนึ่ง
เออเนาะ
อืม
นี่เด้เฮ็ดเหลืองที่ยายรัดแล้วว่า
อืม
นี่เด้อู้หลายเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวๆข่อยนั่งก่อนเด้อ
อืม นั่งหรอกพวกนี้ก็พกไว้ก็ได้หรอก
บ่เอาอันนั้นก็เอา
คุณนะครับ มากกายหมดแล้วฟอนใส่ ฟอนใส่ยังเห็นเห็นเห็ดละโงกนี่นี่ครับ
นี่
นี่ เป็นดอกครับซ้ำนี่เห็ดจุ่มๆกำลังกินแซ่บซ้ำนี่ สำหรับไผมากินเห็ดขมเห็ดนี่เนาะ
เห็ดขมเห็ดขมค่อยมัก
เห็ดขมเห็ดยูคา ครับซ้ำนี่แหละไผกำลังมากำลังกิน
ดับดับแนวเบิดไปอู้อันนี้เดี๋ยวจะไปเหยียบมัน ค่อยมักส่ำนี้
ลองเคลียร์มึง
เคลียร์ไปไง
เคลียร์ก็จะพอหัวเป็นเข็มมันเข็มแล้วอาจจะโตมันผล
เอาได้ตัวมันผุ่นของ
นี่ดิ
ไหนเออนะ
เห็นไหมโอ้เป็นเงาเป็นเงาอยู่ไหม
เอา
ก็ยังเอียงนี่ แล้วมันเห็นนางฟ้านะเป็นเงาเป็นเงาอยู่
ใช้มือขีดอยู่ตรงไหนโอ้นั่นข้างล่างเฮ้ยนี่นี่นี่โบ
แต่อีกคนละ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหม เห็นบ่
เออ ยางมือดีนะครับเลย ยางมือดีเหยียบเลย โอ้บ่เลย
เห็นไหม
นี่วะนี่ นี่ครับเห็ดขมครับเห็ด ยูคา
มันสิถือหนามันสิ
นี่ครับ ออกอีกแล้วครับนี่ดอกหนึ่งนี่เห็นบ่นี่ นี่ เอาก่อนหักเล็กคานออก ให้เป็นเชื้อ ต่อไปนี่ ลักษณะมัน เขาก็จะเอาแต่ดอกที่มันที่มันที่มันพ่นขึ้นมาจาก จากดินเนาะจากใบใหม่เนาะมันดันดันขึ้นมาครับ หามึงตามโคนนี่แหละ ถ้ามึงไหนมีหลายก็อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนครับเนาะ แตกออกเงาหนึ่งแตกออกสามสี่ดอกคือเห็ดนางฟ้า บ่มีดอกเดียวขอรอ ไผมาแนะนำให้ท่าพวก ยากันยุงยากันยุงเสร็จแขนยาวมาเด้อครับเด้อ ยุงหลายๆเด้อฝนตกเดี๋ยวใหม่ๆนี่ เจอเลยครับ นี่เห็ด
มองดิ
แล้วก็นี่อีกดอกหนึง
นี่ดิเห็นบ่นี่
แม่ครับโอ้อยู่นี่เป็น
นี่
อยู่นี่เป็นอาณานิคมเลยครับผมนะ แบบลาย
นี่อีกดอกนึง
อืม ฮักขามันออก ทีมใบน้ำมันนี่แหละมันเกิดอีกนี่เลย
ก็ตีนเจาะอีกดอกนึง นี่ดอกหนึ่ง
อืม
เห็นบ่
คุณนะ
เห็นอยู่บ่
อืมลายค่ะคุณนะครับ ได้ เกือบเครื่องทุ้งหน่อยเกือบเครื่องทุ้งแล้วครับ มา ยุ่งก็ได้ครับยุ่งแมงยุ่งแมงอยู่อยู่ ไปเก็บไปเก็บเอาอย่าเก็บไรนั่น มันเหยียบเราอยู่นี่อีกของหนึ่งมันบ่นี่
อืม
นี่ นี่
เบิดแล้วบ่
นี่ดอกนึงอยู่นี่จอยมันบ่
แล้วมันขึ้นมันขึ้นเป็นหมู่เด้อเออ
จะเอาเราบ่
นั่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวข้างหลัง
เออ โอ้ยุ่งพุ่นนะ ยุ่งก็ได้หลายครับ
สู้กับ
แถวนี้พออีกแล้วดอกนึงครับย่างกายมาในวงหันนี่ นี่ ดอกมันดอกง่ายเราออกบ้านแน่นะครับนี่ นี่เลยโอ้ดอกนึงเขาเหยียบเลยจะที่ได้นี่เลย
ใส่ โอ้ยของพ่อใหญ่อันนี้เอานี่
มันบ่เห็น
โอ้เบิ่งเลยดอกของใหญ่นี่
นี่นะ นี่ดอกหนึ่ง
เต็มถุงแล้วเนาะ พี่บ่าวมาหาเห็ดได้เสยว่ะ ใส่ดอกใด
อืม
นี่บ่
นี่ดิเออ
หาหมูมันไหม
มันว่ากันนั่นแหละหามาหันนี่แหละ ทางนี้ก็บ่มี เบิดแล้วบ่
นี่ถ้ามันเห็นมันเห็นเป็นหมูจังซี่จ้ะ มันอยู่นำหมู่ตีนเจ้านี่บ่
พออยู่แล้วครับนี่ แต่อาราบดอกที่จุ่มๆหันนี่
นี่เด้
โอ้ นี่ นี่ดอกนึงก็หนากันนั่นนี่ต่อกันมึงมือจะจับมันหันนั่น
เออก็เห็นอยู่นี่แม่นบ่
เออ
ก็ขอเห็นดอกนี่ดอกแต่ว่าเขาเห็นดอกนี่ก็เป็น
กินอีกสองดอกนี่เกิดคู่กัน
โอ้นี่เดี๋ยวคู่กันคู่กันให้เก็บมันหมดครับ เก็บมาเก็บมา
เกิดคู่กันเนี่ย
โอ้ยมันมาสีนี้
หามึงหมูดีก่อนครับเพื่อมี
เขาก็สิมีซ้ำในบ้านเลย
แล้วมีดันโคโลคิรีขึ้นมาอีก ก็น่าสิได้สองดอกนี่แหละครับหมูนี่ แต่บางบางหมองมันนี่มันเกิดเป็นจุ่มบักใหญ่เลยครับอยู่ร่วมกัน ที่ยังมองหันเห็นบ่ อะไรจุ่มหนึ่งบักได้ดอกหนึ่งนี่เด้ อีกสองดอกเห็นบ่สามดอกคุณนะ เห็นบ่
เออ
นี่ นี่ ที่ยังเขาหักทีมนี่เว้ย
ใช่บ่ดอกมันอยู่ในห้อง
น่ะ
เบิ่ง
เห็นบ่
เออเขาบ่ได้หากินดอกนี่ขามันอยู่ในนี่ นี่เด้อ
ไปทุ่งไว้ นะ นี่อีก
เดี๋ยวไม่บ่
นะ
นี่ไงมันอยู่ในนี้
โอ้อยู่ใต้อุ้มหญ้าคุณนะ มันกำลังชื้นเนาะแล้วความที่เห็นเป็นเชื้อรามันก็ ต้องการความชื้นมันสีเดียวเนาะ
ข่อยว่าอยู่นำป่านี่ล่ะหลาย
มันก็ขึ้นอีกครับ
แต่เบิ่งเอามาใส่เคลียร์เบิ่ง เคลียร์
เอาสิล่ะ
มันจะมาชี้น้ำมันนี่ สองสอง เอาเสร็จแล้ว
ต้องเคลียร์มันครับนี่เคลียร์มัน
เคลียร์
ครับ พอเลยครับหมูนึงนี่
ใส่เกาะ
นี่ดิข้างหน้าเจ้านี่ดิ
นี่เอานี่ดิ
นี่ดิ แม่นเบิดตัวนั้น
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ โอ้ โหโทษคนหลายเพียเฮ้ยพี่
ใช่
เพีย
เออเก็บเลย
เพีย แม่นเบิดเลย พุทธแง่เขาได้เฮ็ดโค้งเขาได้หลาย มันอยู่เป็นอาณานิคมนะ
เกิดเป็นจังซั่นล่ะ
เออ นี่ครับ เหยียบทิมเนี่ยก็มีนะเพราะเนี่ยบ่เห็น
แต่เราเขามองมาเห็นมันบอกมีดอกนึง
นะ
โอ้หัวมันโดดเบิด
เหยียบทิมเนี่ยก็มี
ขี่ม้าก็มีบัดนี้ แล้วมันเกิดใจขี่ม้าเถอะเนาะ
เห็ดขี่ม้า เกิด
ก็ใส่หรอบ่
ใช่แล้ว
เบิดแล้วบ่
นี่ได้อีกนี่มันดอกหน่อย
เนาะโอ้ยอย่าไปเฮ็ดมัน
ถ้ามีเอาเบิดเอาบ่นี่
เอาเบิดแล้วนี่มันจะเป็นหน่อยนี่เห็นบ่ เกี่ยวบ้างนะ อันนี้ดอกหน่อย
คุณในดอกใหญ่ๆนะข้างหน้าเห็นอยู่นะ
โอ้
เกระเดยอยู่นะ ครับนี่ ตั้งตั้งงานอยู่ครับนี่
นี่เดี๋ยวอีกดอกหนึง
นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ เห็ดยูคาด้วยครับเลยเรียกว่าเห็ดขมคนอื่นเห็ดขม
นี่ดอกนี้เลย
เมื่อคืนเมื่อคนอื่นเห็ดยูคา
นี่ไงนี่ไง
บางคนอื่นเห็ดไตเบื่อว่ากันไปครับเหลือแต่ไผสี ไผ
เฮ็ดตามเลย
คนบ่กินก็ว่าเห็ดไตเบื่อคนกินก็ว่าเห็ดยูคาเห็ดขมครับ เนาะ คนเขามักบ่คือกันครับแต่ว่า กินแล้วบ่ได้ฟื้นโรงพยาบาลกับพ่อครับ เหลือแต่คนมัก
ให้ค่ะ
พออีกแล้วครับนี่อีก
ลาย
อีกหมู่หนึงพุ่นละบู๊ย
อืม
กองเอเล่อยู่แถวแถวแถวนี้เขาบ่กินเห็ดขมกัน
เอาไหมเอา
อืม พุ่นนะครับจะปูติปีอยู่
เก็บออกมาเลย เราต้องเอารากมันเอารากมันไว้
อืม ทีมหาไว้เป็นเชื้อเกิดดีครับ เนาะว่า เห็ดก็ทำเชื้อรานะครับแล้วคนคือกินบุ เนาะ แต่ขึ้นน้ำฟ้าใหม่ฟ้าบ้านนี่พากันมาท่าสีตัดไว้เด้ แต่ขึ้นกับต้นยูคานี่กินครับนี่ เกิดเห็ดป่าเอ้ยเห็ดก็เห็ดยูคาเห็ดขมมาซั่น ที่มันเห็ดอิหยังก็มีอีกคนนะ เห็ดไตเบื่อคือนี่ เหลืองๆนี่เห็ดอิหยังบุ
เห็ดบอฟเฟิล <laughs> ว่าคอยเบาเล่นด้วยจะเก็บมาดิ
เห็ดอิหยังตะกี้แต่โยนมันเป็นควันดุ่มขึ้นนะเห็ดขี้ข้วยบ่เคยเห็น
โอ้ยนี่มึงเลิกขอย
โอ้ยพุ่นนะ
ปิดชีพมัน
พุ่นนะ
เอามาหมดแผงเลย มันจะไปต้มลงหม้อ
เออว่ามันเห็ดนางฟ้าครับพุ่นละขึ้นมันจุ่มดีขนาด เด็ดหางเด็ดขี่มันออกเด็ดหางมันออก
ดูสิเอามีดมานำเนาะ
อืม
มีดมาปาดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถือล้างก่อนจะเอามีดมาอีก
นี่เฮ้ยโอ้ดอกหนึ่งเคลียร์พอพอดี ที่ไต่ใบใหม่ก็มี
มันจะเหยียบมันหรอบ่
บ่ได้เหยียบ
น้ำมูมันนี่หรือบ่น้ำมูน้ำมูมัน
สาวไปหมัวถือเมี่ยงถือหยังไป
นี่ไงนี่หน่อยอยู่
อืม อืม
มันจะเหยียบหรอ
เคลียร์ขึ้นพอดีก็ดอขึ้น พออยู่นะครับนี่
เฮ็ดเอียง
เนี่ยหัวหัวขาดทำตัวนี้ หา
ตีนข่อยบักหลายนี่โอ้ยข่อยเหยียบเขาเลย
ขึ้นมาได้เขาก็เขาก็เด็ด เด็ดเฉือหน่อยครับ เด็ดเฉือมันออก
เดี๋ยวมาทางนี้เด้อนี่เหยียบเลยอะไรหน่อยเลย
ให้เกิดอีกนี่นี่
นี่นี่นี่ข่อยว่านี่เอาบ่แม่น
อืม อืม ถ้าบ่มีมีดก็ใส่เล็บใส่นิ้ว ใส่เล็บยิกเอา บ่มีมีดบ่มี อิหยังมาตัดมันนะครับ ยิกเอาให้เหี่ยลงน้ำมันนี่ละ รอบหน้าเขาก็จะได้มาหาอีก นี่ปลายูคากับอะไรว่าหกยังนะครับนี่ ผลงานผลงานแซวยกขึ้นมา นี่ วังโลนึงนี่แหละครับนี่ ผลงานเห็ดขมเห็ดขมล้วนๆ นี่